ใช่ อู้บ่ล่างบ่ล่างนี่ครับ
นี่บ่ห่างหรอก อย่าเอาออกจาก
จอดจอด
อย่าเอา
เอ้ยครับ แม่หลายต่อได้แม่จังไหน อู้ครับ บ่าวเพชรออกแล้วจักสั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาไม่อยู่เลยเหรอ
สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะมื้อนี้ พบพ้อกันอยู่โคกอยู่ป่า อยู่ค่าครับแต่ว่าบ่ได้มาหาเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าสิพาพี่พาน้องมาเอาไอ้เนี่ยออกจากป่าอยู่ค่าครับออกจากป่าเห็ดขมเนาะเอาต้อนะครับหางที่มันตอดเฮานะครับพี่น้อง เพราะว่าคิดว่าหลายคนน่ะอาจจะโดนแล้วล่ะครับโดนหลายคนอยู่ดอกเพราะว่าหมองนี่เห็ดออกดีเฮาก็ โดนไปหาแม่เนาะก็เลยว่าไอ้คิดว่าสิพากันมาเอาออกย่านมัน ย่านเห็ดออกชุดหลังคน คนสิ โดนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมื้อนี้เฮามากับบ่าวบอยครับ
ครับ
แล้วก็บ่าว เห็ดพูนอยู่ไกลพุ่น
ครับ
กำลังหาวิธีหาหนทางอยู่ครับว่าสิเอาจังใดสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหางตอมันอยู่ นะพี่น้องเห็นบ่ครับนะ
เพราะมันต้องอยู่ทั้งเจ็ด
นี่นี่นี่ นี่แหละครับมันเป็นตอนนอนเว้นเนาะพี่น้องเนี่ย
เนี่ยค่อยๆเอาไม้มาเขี่ยทั้งอย่าง
ต้องสังเกตดีๆ
กวดแม่เดินเดินกวดเลย
เป็นตอนอนเว้น เป็นหางไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ นี่ดอกแมวออกมาแล้วแมวออกมาแล้ว
อืมตรงนี้
กำลังพิจารณาหาปองที่แง่สำลีเนาะพี่น้องเนาะสิใส่น้ำมันก่อนครับ
เห็นไหม นั่นแหละมันเดินไต่วางทางนั่นแหละ
ขั้นตอนแรก วิธีการแรกเขาสิใส่น้ำมันแบบ
นั่นนั่นนั่นมันออกมาแล้ว
นุ่มนวลเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ย ให้ครับเพราะว่าคนมาตำดุหั่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้จักหน่อย
เดี๋ยวเสียกันฝนไปหน่อย
ถ้าน้ำมันบ่ได้เฮาจังสิใส่เป็นไฟเลยล่ะพี่น้องเราก็สิเวียนไฟก่อนจังเอาครับ
เบอร์
อาจสิมี
นี่เอา
มันต้องเป็นประโยชน์ต่อคนแท้ๆล่ะครับพี่น้องคนเขามาเก็บเห็ดเนาะบ่หน่อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่อย่าดราม่าพวกเฮาครับ
พานขี้กระตือ
ต้องเอาออก มันสั่นโอ้อันตรายแล้วฮะถือผู้แพ้เนาะพี่น้องเนาะผู้แพ้นี่อันตรายอีหลีครับถ้าผู้แพ้
อุ้ยเสือกันฝนมันเนี่ย
รถไถไอ้สายนั่นวะ รถไถไอ้ ไอ้เบียร์
อืม
ต่อใหม่ยาวๆออกเนาะพี่น้องเนาะ
เมียนไหมเนาะมึงยัดให้เข้าให้ถูกรูเด้อ มันอยู่ทางนี้มึงแย่ทางนู้นไม่ได้เด้
บ่าวเพชรใส่ชุดแล้วครับ ชุดสุดยอด <laughs> ชุดเซียนต่อ
หน้าขาดเลยเนาะ
เสียกันฝน
อู้รูใหญ่เลย
ครับน้ำมันเขา
ใหญ่เปิดเปิดทางนั้นมาที่นี่ดิ
ลงไป
เฮ้ยมันคือออกบีเบงั้นกูจะบีเดิน
เออเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเองค่อยอันนี้เดี๋ยว โอ้อยากเที่ยว ไปมึงมึงแย่แล้วมึงก็รีบรีบไปไปบีบเลย
นะครับเนี่ยเฮาบ่ได้เข้าไปไกลเด้อพี่น้องเด้อเฮาแยกเฮาถ่ายไกลๆอยู่ครับ
ไปบีบเนี่ย
เอาใส่น้ำมันเนาะ
อย่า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 เพิ่งบีบเบิด ฟังเสียงดูแม่มันบินออกมาไหม เฮ้ย มันมันมีตรงรูเฮ้ย มันมีตรงรูยัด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 พระ
เพชรแม่ออกมาแล้วเพชร แม่บินออกอย่างหลายเลย
มันมีตรงรูด้วย เราไฟ ให้ยันเขา
เอ้ยครับ แม่หลายต่อให้แม่ทั้งหลายเลย อู้
นั่นน่ะพวกแล้วมันแย่ไม่ตรงกูว่าขวดเอาดีขวดที่แรก รู้แต่มันก็สลบอยู่เด้ สลบอยู่หมูหมูหมูสลบอ่ะ สำคัญเอามันไม่ได้เลยเด้ตอนนี้
เขาไก่มันได้บ่ล่ะบ้าว
ได้ได้ บื้อใจใจ
ได้อย่างเดียว เอามันบินมันบินเซื่อๆ
เสื้อแล้วน่ะตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่
บื้อ
อู้นี่แม่นี่บินออกมา
น้ำมันบีบเหมือนแล้วนี่ หรือจะเพิ่งบีบเม็ด เนี่ยแม่มันบินอยู่
อู้นะครับแม่บินเต็มเลย
บินไปมึงกูอ่ะ
กับบ่าวเพชรเข้าไปทางใน
โดนแล้วกูอ่ะ เจ็บบ่อย มันสลบอยู่ มันสลบอยู่ โอ้สลบป่านนี้เหรอฮะ
บ่าวเพชรเอาน้ำมันไปซ้ำเนาะ
ฮะ ไปกันไป แต่ละคน
ครับบ่าวเพชรว่า สรุปแล้วมันแมนเบาๆ
มันกวนอยู่เด้
โอ้มันกวนบ่าวเพชรอยู่ครับ โอ้อย่าว่าตลบโถทั้งหลัง
ปากออกน้ำมันให้มันเลย
ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องครับบ่าวเพชรตัดแล้วครับ
เอาเอาซ้ำเอานั่นออกใช่ไหม
เราบ่ได้เอาไปถ่ายไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยมีคนหน่อยเบาล่าง
นั่นแหละครับ
เบาว้างเลย
ใช่ อู้บ่ล่างบ่ล่างนี่ครับ
อู้ก็ห่างหรอก
จอดจอด
เอาออกจากเอาเอาเอาเขย่าเอายาวไม่อันออกนะ แคะแคะออกเลยแคะ
อู้หางไงครับ สุดยอดเลยครับ
เอาออกมีคน
อันนี้สลบเด้อครับเด้อ
บ่ตายบ่ตาย
บ่บ่ตายครับบ่ตายเดี๋ยวจะฟื้นเขาเรียกเวลาที่มาเอาไอ้ช่วงที่มันบ่มีคนมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เห็ดผึ่งขมมันยุบครับ
แกแม่นออก
ขันเขามาเอาตอนเห็ดผึ่งขมบ่ทันนี่ยุบนี่วาย เขาเอาแล้วที่ตอนแม่มันฟื้นนะครับมันสิ ไปหาอัน
ซื้อบ่ซื้อดอก
คนมาเก็บเห็ดนะครับมันสิบินมั่วเลย
ยังหนี
ไปครับไปเบิ้งห้าง ไปเบิ้งห้างไกลๆกันเนาะ โอ้ ดีอยู่ครับเอาน้ำมันเอ่อเอาง่ายกว่าใส่ไฟเนาะใส่ไฟเขาก็ย่าน คุมไฟบ่อยู่ครับเพราะเอาทั้งน้ำทั้งเป่มาครับ อู้หลายๆสั่นเลยนะบ้า
แม่น หลาย
บ่าวเพชรเอาออกแล้วจักสั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดชั้น
เจ็ดสั้น
แปดชั้นน้อยๆ
แปดสั้นน้อยๆเดี๋ยวไปแกะเบิ่งว่าสิมีลูกหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกแมวยังบ่ตายด้วยนะ
ว่า โอ้ยครับบ่ตายเดี๋ยวก็ฟื้น โอ้กระตัว ตัวใหญ่เนาะครับเนาะโอ้สะเพาะเขาปวดขามมือขามขึ้นเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่หลายปล่อยแกะออกจากสั้นครับ สั้นนี่แม่ออกหมดแล้ว
เหลือหน่อยเดียว
นั่นบ่ นั่นเดียว สองสั้น
เหลืออยู่สี่ถาดเหลืออยู่สี่ถาด
อีกถักแต่ว่านี่เต็มอยู่เนาะ
เต็ม
มีอีกบ่เบา
โอ้จักอยู่ไหนเนี่ย บ่เห็นนะ ต้องรอให้ตอดคนก่อนวะ
แม่นต้องรอต้องรอให้ตอดคนเก็บเห็ดก่อน <laughs> อันนี้มันตอดเฮาเนาะ
ในกลางมันถอดมาแล้ว
อืม โลกกำลังอ่อน
ชอบใจ เหนียวแท้ๆนะ
มันเป็นต่อนอนเว้นเนาะ
ตอน
ตอนนั้นเป็น
ต่อนอนเว้นถ้าเป็นต่อหัวเสียเขาสินิยมเอายามมื้อคืนครับแต่ต่อนอนเว้นนี่มันนอนยามมื้อเว้นต้องเอายามมื้อเว้นครับ ต่อหัวเสียยามมื้อคืนมันจะนอนเนาะอู้ ถ่ายอยู่ครับ
นี่ก็เดี๋ยวมูนี่ก็ถอดมาแล้ว
เอาค่ะผู้มักเข้าไปเฮ็ดอิหยัง
ถาดไหมมัน เนี่ยที่
อันนี้ล้างเดียว
กินล่ะบ่าว
เหมือนอันที่มันจะ
ไปผัด
ที่มันขุดเป็นวงๆเป็นกระเบ้าลง
ไปแกงเนาะใส่หน่อไม้ส้มนี่ แซ่บ
เนี่ยไอไอกระเบ้าสุดท้ายเนี่ยมันมันมันเลยขุดดินลงอ่ะนะที่มันไปเขี่ยดินลงข้างใต้อ่ะ
ครับพี่น้อง เฮากะ เรียบร้อยแล้วเนาะเอาออกแล้วบัดนี้ก็หายห่วงแล้วครับบัดเนี้ยผู้ใดมาเก็บเห็ดผึ้งขมรอบต่อไปกะ
ถ้ามันอยู่สูงกว่านี้มันจะหลายชั้น กูไปเอาอยู่เจ็ดชั้นใหญ่ๆกว่านี้
มองที่บ้าไม้ไว้กะว่าต้องย่านแล้วครับเอาออกมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ชั้นใหญ่ แต่มันไม่ล่างมันล่างหมดเลยเด้อ
เพิ่นเห็ดเกิดที่ดีนะครับบางเนี่ยเห็ดอยู่ข้างบางเนี่ยหนาเกิดหนาเกิดดกป้อมแต่ว่าเมียนี่แหละครับคือที่ถือหลายคนแล้วล่ะ <laughs> คิดว่า <laughs> นี่ครับ
แต่บาวยังถึงเนาะ
เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แต่บาวยังลำไปจังแม่ละหาแม่แล้วดิ
โอ้ยว้าวได้หาแม่เลย เรียบร้อยครับบัดนี้เฮาก็สิไปแกะตัวอยู่บ้านเนาะครับเนาะ กะครับสำหรับคลิปนี้ เฮากะ เป็นภารกิจของเฮาเนาะก็สำเร็จเรียบร้อย ด้วยดีครับอืมบ่บ่ได้จักแม่หรอกว่าบ่าวเพชรได้จักแม่บ่
บ่บ่โดนดอก
โอ้ยเสียนเนาะดิโดนเด็เล่นซื้อๆดอกแหม
อ๋อบ่โดนเนาะบ่โดนเนาะถือว่า ถือว่าเซียนเติบ <laughs> เซียนแบบมั่วๆ
ของได้ติดต่อบ่าวเพชรได้เด้อ
พ่อห้างใดบอกบ่าวเพชรแปลวออกได้ครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้ ก็เสียไว้ประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะยังได้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามผมพรไม่คลิปหน้าครับ
ถ้าเป็นอะไรอีกไม่นั่นถอด
สวัสดีคร
เดี๋ยวรอเขาพรรัษาไง
บ
รอเขาพรรษาก็ไม่เหลืออะไรเลยมันเป็นนางไปแล้วนี่เห็นไหมมันจะถอดมาเลย
อืม
ครับวันนี้เรามาแกะใส่อันนี้เนาะ
ไปเอาหลังอันเขาพรรษากันล่าง
ล้าง
มีคน
แกะดูบ่แกะออกมาเบิ่งโตมันดู
นั่นกวนมาหลายมันเลยออก จะล่าง
เป็นตัวนางมาแล้ว เอาขอทางนี้ทางนี้ก็รุด เดี๋ยว ละโอ้ต้องมีแหนบดิมันจึง
แหนบใส่แหนบดึงเนาะจังนั้นเนาะ
อืม
เต็มดีอยู่ครับบางถาก
เสียสองขาดว่าบ่ได้
เออรังนี้ตัวใหญ่เดียว
มันอันนี้มันเบาะแม่นบ่มันเป็นแม่มันแม่นบ่
แม่เนี่ยถอดถอดแล้วถอด
เป็นแม่แล้ว รังแรก
ด่างอยู่เทิงเขา
แม่มันก็กินได้แม่มันปีกอ่อน
อู้ตรงแม่แม่แก่ๆมันเห็นแต่เข้ามาขวก็มีเนาะ
ตัวเมียไม่มีคู่เลย
เอาครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับอู้ได้หลายอยู่ครับนี่ หลายเติบเนาะบ่าวมันเป็นโลมั้งนี่
ไม่เยอะ
โลแล้วตัวมันน้อย
อืม